ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีเปรตหัวรถไฟจอมเขมือบจะตามล่าคุณที่บ้าน ช่วยกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ
โดนเล็กตะกจีดอ่ะปะปะปะระปะปะเฮ
อยู่
เริ่ม ตัว
กูโดนผมโดน
ที่
พี่แซมสู้
เออเออ
ชินงูชินงูชินงูเอา ไปเร็วไปเร็วจุกจุกจุก
ฮัลโหลเคน
จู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 
ๆอะ
ฟิว
จู
เซนครับ Official.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมใส่คนแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นเองนะครับก็วันนี้ในเกมของ Minecraft นะฮะวันนี้เราก็จะมาซ่อนแอบหนีผีเปรตที่มีชื่อว่าผีเปรตหัวรถไฟจอมเขมือบนั่นเองนะครับเป็นมันก็คือผีเปรตที่บอกว่ามีรูปร่างคล้ายๆเหมือนรถไฟจอมเขมือบที่สามารถเดินสองขาเองนะครับทุกคนนะครับคนน่ากลัวนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คนทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันฝากคนกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับมาส่งกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนแรกเองนะครับส่งเลยครับ
ไอ้แล้วแกเป็นไรนะแก
ซิมไม่เห็นเป็นแก่เลยนะส่งเลยส่งเลยการส่งการเสียเงิน
เฮ้ย
เก็บเป็น
ชาส้ม เรียบร้อยกระยับเป็นจริงด้วย
เป็นแบบ
โอปะ
เรา ด้วย
ปลาท้ายถูกยิ่งกว่าหมอดูนะทุกคนครับมาขยันนับเลยครับ1 ถึง 30 ล้านฮะ30วิ30วิ
เอง
ไอ้ก้าวไปไอ้ก้าวไป
โหแบบ
ไม่ได้
ไอ้ก้าวไปไอ้ก้าวไป
สู้นะ
ไอ้ปลาตีก้าเร็ว
แม่ไปด้วย
ปลาค่ายก้าค่ายก้าค่ายก้า
ไม่
เฮ้ยตีใจมุม
ไอ้แก่ยา
เอ้ยขยันนับแล้ว3แล้ว3แล้วมาไปเร็ว
ไปไหน
นี่มานี่มานี่สักที่หนึ่งไปหาที่ก่อนหาที่ก่อนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้คนเนี้ยเฮ้ยหน้าจอมันบั๊กหน้าจอบั๊ก
เราต้องก้มค่ะ
โอเคจับเวลา4
สี
ทีนะครับหน้าจอมันสั่นครับทุกคนมันสั่นเพราะว่ามันเป็นการบั๊กของมอดนะมันเป็นการนอนนะฮะในผี
ว้า
เป็นหัวรถไฟ
เฮ้ย
พาไหนอะ
เฮ้ย
ไหนอะเจอเอ้ยใครจะพูดใครจะพูดไปเร็วไปที่
กล้าไปเลยจ้าว้า
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยปามีใครมามีใครมาเห็นไหมตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
แก
ตัวอะไรวะ
เห็นพี่แกอยู่อ่ะ
ช่วยด้วยเฮ้ย
เอ๊ะ
มีคนกำลังวิ่งหนีกันมีคนกำลังวิ่งหนีกัน
หลบหลบหลบหลังอ้อยเป็น
โอ้
เอ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะมารถไฟจอมเมือบฉบับหัวลำโพง
ต่อของอ้อยเฮ้ย
นอนอยู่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 
เราไม่เหมือนกับไฟกระพริบว่ะ
ช่วยด้วย
หน้าจอมากระพักหน้าจอมากระพริบ
กล้าห้ามตายกล้าห้ามตายเพราะนั้นกล้าเป็นพวกเดียวกันนะ
ปาอย่าไปปาอย่าไปปาอย่าไปอย่าไปนะอย่าไปนะ
ไอ้
อย่าไปอย่าไปไอ้การต้องตายไอ้การต้องแตก
ไอ้กาแตก
ไอ้ก้าแตกโอ้โหไอ้ก้าตายคนแรกครับตากล้ากระจอกเหมือนกันนะครับเนี่ย
ตายเอง พี่แซมย้ายที่ดีกว่าไป
ไม่กล้าเราจะออกอย่างนี้
ไอ้ก้าตายคนแรกก้าเป็นฆาตกรต่อเลยก้า
พี่แซมเราไปที่อื่นดีกว่าเนาะ
ได้เลย
แต่ไหนอะทีเนี้
ไปกันไปกัน
ตอนนี้
ยเอา
หน้าจอพี่เหมือนพี่อยู่บนวิทยุอะไรเงี้ย ไอ้ก้าวิทยุมาทำไมอะไอ้ก้าโกง
ไม่ใช่
ไหนไม่รู้
ไอ้ก้าโกงไอ้ก้าโกง
โอ้ ก็บินได้ด้วย
ไอ้ก้ามึงตายคนแรกมึงต้องเป็นฆาตกรต่อสิก้าไอ้ก้าโกง
เหรอ ไม่มันเกิดไหนไม่รู้กล้าไม่รู้เรื่อง
เออ อะไรไม่ต้องมายุ่ง
มาตรงนี้จะเนียนเหรอมาตรงนี้จะเนียนเหรอมาแล้วไอ้ก้ามาเห็นเราไอ้ก้ามันจะโกงเราแน่เลยมา
โอ้ย
ทำไงดีอ่ะ
หน้าจออย่างบั๊กหน้าจออย่างบั๊กไปแล้วย้ายที่แล้วหน้าจออย่างบั๊กเลยมาเร็ว
ใช่
เจอมาไม่เจอโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าขอร้องขอร้องอย่าอย่าไอ้ผีไปหัวรถไฟโอ้โหเรียบร้อยกูตาย
พี่
ติดแยมุมตายไม่นะปลาคนเดียวนะ
ตอนกลายพันธุ์
ปลานอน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 ปลา
ไม่นะ
ลาก่อน
เหรอ
เรียบร้อยไม่นอน
ไปเจอ
แต่
เอ้ยรถไฟจอขมือบตีเองเว้ยรถไฟจอขมือบตีเอง
แล้วสัตว์
โอเคทุกคนครับไป
อุ้ย
เราไปรอบที่2ดีกว่า let's go bro
อ้าวเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปสุ่มเลยครับใครที่ไม่เคยเป็นสุ่มแล้วไอการสุ่มเฮ้ยไอการเป็นไปแล้ว
ไปเลย เฮ้ย
อ้าวได้
ไอการเป็นไปแล้วไอการเป็นไปแล้วไอการลบไอ
ไปไป
ปาเป็นกดอ่ะ
การลบ ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ได้กดยังไม่ได้
โอ้ย
จะได้งูจะได้งูจะได้งูเฮ้ยเจอที่ซ่อนแล้วจะได้งูจะได้
กดเลยไม่ได้กด
การเป็นนะพี่การ
งู เฮ้ยติด
เป็นนะ
อย่า
สวยโอเค4 ทีจะเวลานะครับมาจะเวลาแล้วจะเวลาแล้วจะเวลาแล้วมาจะเวลาแล้ว
ตรงไหนฮะ เนียนกว่านี้อีกเหรอ
จะได้งูมาแอบไว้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 
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ
ตอนนี้4 ทีจะเวลาตอนนี้หมดไปแล้ว30 วินะครับ
ฆาตกรเจอแล้วพี่แซม
จริงเหรอถามจริง มายัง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 
ไม่มันอยู่ไกลมันน่าจะวิ่งตามมาฆาตกรมันแทรกแถบพี่แซมหาที่ซ่อนก่อน
อยู่ไหนวะไอ้ป่า
ใครอยู่ข้างบนไม่รู้เบรก
เอา เฮ้ยเอากดผิดเลยเอากดออกเกม
เฮ้ยอะ
เฮ้ยเอา อย่า
ไอ้กล้าตายไอ้กล้าตายแน่ๆไอ้กล้าแค่ไปเลยแค่สองเวอร์เยอะสองเวอร์เยอะสองเวอร์เยอะ
เฮ้ย พี่การอย่าเจ้า
อะไร
ไป
ไอ้ไหนวะไม่เห็นเลย
โอ้เลย ไอ้แน่ไอ้แน่
เฮ้ยจะเจอกันหมดนี่แหละ
แม่
ไอ้กล้ามาทำไมอ่ะไอ้กล้ามาทำไมไอ้กล้าไอ้กล้าไอ้กล้าเฮ้ยมาแล้ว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 เจอกันแล้วเจอกันน้องๆโอ้โหโอ้โหแตกตื่นกันเต็มเลยตีใหญ่มุมตีใหญ่มุม
ได้
มา
พี่แซม
ลาก่อนไอ้ก้าขอให้โชคดีก้า
แอร์พอร์ต
พี่แซม
พี่แซมอยู่ไหน
ไอ้ไหนไอ้อยู่ไหน
ว้า
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่
พี่แซม ตัว
กูโดนกูโดนผมโดนผมโดน
จริงอ่ะ
พี่แซมสู้
เออเออ
จะได้งูจะได้งูจะได้งูเอา ไปเร็วไปเร็วจุกจุกจุก
ฮัลโหลเคน
จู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 
อะ
ฟิว
จู วิ่งจุกอยู่วิ่งจุกอยู่
รู้ไหมคุณน่าจะโดน
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะเฮ้ย
หลงกันก่อนหลงกันก่อนหลง กันก่อนหลงเยอะก่อนหลง
เฮ้ยฆาตกรบื้อฆาตกรบื้อ
เฮ้ยฆาตกรขึ้นได้นะ
พี่เปียพี่พี่เปียบื้อ
คุณเคียวยะ
ไปแล้วไปแล้ว คนเหนียวคนเหนียวกันก่อนตามมาแล้วแล้วก่อนทุกคนแล้วเจอกัน
เฮ้ย
bro
แอบเนียนนี่แหละเนียน
จะได้งูจะได้งูเอา จะด้วยจะด้วยจะด้วยไปแล้ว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 พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
อยู่ข้างหน้า
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห
พี่จุกพี่จุกยังหยอกหยอกหยอกว่าวิ่งไปจุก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 ไปแล้ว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 
พี่แซมมาทางไหนแล้วอะ
พี่อยู่หน้าบ้านพี่อยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอ
จุกกระจิก
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
จริง
จุกอยู่
จุกกระจิกจริง
เจองูเจองูเจองูเห่า
จุกกระจิกจริง
เจองูเจองูเห่าไอ้ก้าช่วยด้วยขอร้องกูจุกนานเกินไปจุก
พี่แซมกี่นาทีแล้ว
พี่จุกอยู่แป๊บนึงโอ้ย
ทำได้
หยอกหยอกหยอกฆาตกรหลอกฆาตกรหลอกหลอกอีกหลอกอีกหลอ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 ก
เร็ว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 พี่แซม
ไม่ได้ผมช่วย
อยู่
เร็ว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 
อยู่ ว้ากูตายแน่เลยสาวหัวใจไม่นะไม่นะขอร้องพี่
ไม่พี่สุดต้องรอดต้องรอด
โอ้ยกูตายตีมุมไอ้ฆาตกรตีมุมออกมา โอเคผมตายแล้วครับผมเป็นฆาตกรโอเค
เฮ้ย
ยี่ไหนวะ
ไอ้การอยู่ไหนวะกันหามาเร็ว
ไอ้ก้ามีไหนวะ
จะได้งูจะได้งูเห่า
อ่ะมึงแซ่บจังวะไอ้ก้าไอ้ผ่ามึงแซ่บจังวะ
ไหนวะไหนวะเฮ้ยมันได้ยินเราแถวนี้เว้ยตอนที่มันเชียร์เราอ่ะแบบว่าเลย30 วิครับทุกคนครับ
เฮ้ยได้ยินเสียง
งานนะ
พี่ได้พวกนี้เขาเชียร์เพราะเขาเชียร์พี่ไว้ตอนแรกพี่ว่าอยู่ชั้น2แน่นอนไอ้กัน
โอ้โหไม่เหลือเขาจะ
ชั้นสองเหรอ
เห็นไอ้ปลามันขึ้นไปข้างบนอยู่
จริงเหรอเมื่อกี้นะไปไป อยากผีเปรตอยากกินคุณ
เฮ้ย
เอ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
มีวะตรงนี้ไม่มีอะไรอะไรเสียงอะไรเรือ10 วิ 9 8 7
7
โอ้โห
6
6
โอ้โห
5
4
4
3
2 1
2 1
หมดเวลาเรียบร้อยต่อเวลาพิเศษต่อเวลาพิเศษต่อเวลาพิเศษ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เหลี่ยม
พี่สอบเวลาพิเศษได้เหรอ
ไอ้ก้ามันก็เป็นได้ไงอะเมื่อกี้อ๋อไต่น้ำเข้าไปเหรอไม่ใช่ดิโอ้ยก้าคนเหลี่ยมอะครับทุกคนโอ้โ
ไม่
เฮ้ย
ห
เหลี่ยมมันมีทางกระโดดไป
จริงเหรออ๋อเนี่ยนะอ๋อโอเคทุกคน
เออโอ้พี่แซมเหลี่ยมทำลายแมป
เออ
<laughs> มาทุกคน
แกบ้าข้างทำลาย
พี่แซม
รอบสาม let's go มาครับทุกคนรอบสามครับส่งเลยครับใครที่ไม่เคยเป็นนะครับน้องก้าน้องปาแล้วน้องแซมว่ะเอ้ย
แมป
กล้าเป็นแบบ
น้องก้าเป็นว่ะไปละ
อะไรอ่ะกล้าเป็น
กล้าเป็นว่ะ
ก้าเป็นไปแล้วไอ้ก้าเป็น
ไปละ กล้าเป็นแบบละ
ไอ้ก้าเป็น
แซมไปด้วย
เยอะงูเยอะงูมานี่นะตรงนี้ที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่อันตรายสุดเหมือนกัน
เออทำไมต้องมาเป็นด้วยอ่ะ
โอเค
โอเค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 ไอ้ก้าหาได้เลย
ทาง
19 30
ครับ เฮ้ยมึงรีบซีดีมาแล้วนะครับพากดโอ้พากดโอเคเรียบร้อย
เฮ้ยป่าอ้อย
ฮะ พาอยู่เงียบไปเงียบเราบ้าน
ไม่มีอะไรอยู่ในป่าอ้อย
เราอยู่ค้างไปเลยมาชั่วโมงหนึ่งปลาไม่ออกเลย พาแอบไว้
เราจะไม่อยู่
โอเคน้อง
เราจะอยู่ป่าอ้อย
ไอ้ฆาตกรตรงนี้มันบื้อมันโง่ตัวนี้มันบื้อใช่ไหมก้าเนาะ
พี่แซมจะว่าเหรอ
จะได้งูจะได้งูเห่าจะได้งู
เอา
ไอ้ก้าไอ้ก้า
จะ
ปลามาแล้วมาดีแล้ว ปลา เฮ้ยน้องมาเกิดปลา
ฮะ
บอกเลย
สมมติถ้า
ฮะ
กล้าหายเจอกล้า
ฆาตกรมาเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเองพี่จะตีมันเองปลาเข้าใจไหม
อ่าฮะ
พี่จะตีมันที่สุดชีวิตของพี่เอง
เอ้ยว่ะเขาคนพระเอกเหรอ
เก่งเก่งเฮียคุณอยู่ไหนอ่ะผมไป
คนมาอีก
ตายพี่ก็มาไล่ฆ่าน้องอีก
หาได้ไหม ใช่แล้วถูกต้องรู้ได้ไงเนี่ย จะได้งูจะได้งูเห่า
เอาที่นี่ที่ไหนเอา
น้องก้าอยู่ไหนอ่ะน้องก้าน้องเป็ดน้องผีเป็ดหัวรถไฟหนอนอยู่ไหนอ่ะ
กาไม่รู้ทำอะไรลงไป น้ำท่วมเต็มแมปเลย
เป็นแบบ
ไอ้ก้าไปทุบกระจกทำไมก็ได้ยินเสียง
เออไอ้ก้ามึงตีทำไมเนี่ย
กาไม่รู้
ปาเห็นไหมเห็นไหม
นี่ตรงนี้ที่ไหน
กล้าอยู่ไหนกล้า
เฮ้ยโมเลยครับ
อ้าว
เอามีคนตีมีคนตีเรียบร้อยมีคนแตกหนึ่ง
แตก แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แล้วก็พยายามวิ่งไปไหนไอ้รอดรอดรอด
ยะ
เกียวยะคุณวิ่งไปไหนเกียวยะ
เกียวยะ
โอ้เป็นอย่างเงี้ย
ปาเงียบมาปาเงียบไว้ ปาเงียบไว้ปาห้ามกระดิกห้ามกดคีย์บอร์ดปาเรากดคีย์ได้อย่างเดียวปาตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เราก็เนียนอ่ะครับน้องๆใครคิดว่าเนียนพวกผมใครคิดว่าเนียนอย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์ด้วยกันนะครับทุกคนคิดว่าเนียนไหมฮะ
มันจะไปไหนมันจะไปไหน
โคตรเนียนบอกเลย
แซมทำหัวตรงๆเราจะได้อยู่เนียน
แตก
อ้าวเกิดแตกโน่ นะครับๆแค่ลอง
หัวตรง
game mode 3มันเป็นวิญญาณดูผมสิปาชิบหายแล้วปาชิบหายแล้วปาเอาไปปาเอาไปไหมเอาไปไหมเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไป โอเค ไปปา เอาไปเอาไป
เอาขา
ปาเอาไปเอาไปเร็วเร็วเร็วไป ปา ปาเอาไปไป
เป็นนึกสายคีย์บอร์ดลูก
เอาไปเร็วเอาไปเร็วมาเร็วฆาตกรฆาตกร ปาพี่ผมบอกตัวเองไปเลยไปเลย พี่บอกน้องไปเลยไปเลยไปเลยกูเนี่ยไปเลย
พี่แซม
สู้มาคือความหวังเดียวของมวลมนุษยชาติใช่ไอ้ปาปาออกมาปาออกมาแล้วก็หันขึ้นบนหันขึ้นบนมันจะมีเก้าอี้หันขึ้นบนปานี่มาแล้ว
เอา
ปาดีแล้วมาเจอแล้วมาเจอแล้วมาเจอแล้ว โยกู
มาแล้วผมมาแล้ว
ฆาตกรมันบื้อฆาตกรมันบื้อปาฆาตกรมันบื้อปามาไปมาพี่ไปพี่ไปปาฆาตกรมันล้ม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 พี่ไป ไอ้หนังอินเดียกี่วะหนังอินเดียกี่วะหนังอินเดียกี่วะ เรียบร้อย โอเคทุกคนครับไป รอบสุดท้าย let's go มาครับทุกคนรอบสุดท้ายครับสุ่มเลยฮะ ปะมาการส่งพี่สองคนกัน
นะ
เฮ้ยไม่เป็นเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวการอะไรปลาดิปลาเป็นเอาปลา เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่
แล้วทำไมมันมีอ้อยอ่ะ
ไม่รู้ปลาตุ้มปลาเป็นไปแล้วตัวเล็กแต่ก็จี๊ด
ม้วน
นี่ทุกคนมานี่มานี่เขีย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 
4 5
กามากามากาไปเร็วกา
8 9 10
นี่กากาข้างหลังกาข้างหลังกาข้างหลังกามานี่กามานี่กามานี่
5 16 17
เร็ว
ฟิวเกียร์ไปดู
นี่อันนี้อันนี้อันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ได้เหรอพี่
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
21
กล้าเข้ามากล้า
12
แอบไว้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ค้างไว้เลยแอบค้างไว้เลยอย่าขาโผล่อย่าขาโผล่
30
โอเค4 ชั่วโมงจับเวลาครับโอ้
ชั่วโมงอะไร
เสียดีเสียดีทุกคนครับแอบไว้
ทุกคนพร้อม
ห้ามจุดพลุเราต้องเนียนรอบท้ายเราต้องเนียนเข้าใจไหมเราคือลูกผู้ชายต้องให้ผู้หญิงเขาหาไปเข้าใจไหม
เราต้องรอด
มันต้องรอด4 คนใช่ครับเราต้อง
ใครก่อนเป็นพี่ตุ๊ด
ใช่แล้วใครตายไปพุตุ๊ดใครพุตุ๊ดเลยวะเราต้องปั่นเครื่องปั่นไฟด้วยเข้าใจไหม
ไหนวะ
เรา
ตกไปไกลเลยอ่ะ
เราต้องเนียน การขึ้นมาเขียเขียเขียขึ้นมานี่เขียมานี่เขียขึ้นมาขึ้นมา
พี่แซมต้องตาย
จริงเหรอน้องตายได้ไงปลากระโกกปลากระมาหาเราได้เลยทุกคน
กล้าขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นมา
ผมปั่นไฟแล้วปั่นไฟแล้ว
ไอ้ยังไปอยู่
เรากำลังเนียน
มุมแบบนี้คุ้นๆเหมือนแบบ
นะ
เราสี่คนหลบครูมาดูด
เดี๋ยวก้า ชิบหายแล้ เจอการวงแตกไปแล้วไปแล้ว
อยู่ก็อยู่ผมอยู่แล้ว
วงแตกแล้วคุณครูมาคุณครูมาก้าก้า
นี่
เร็วอยู่
เฮ้ย เฮ้ยผมจะเปิดเผยเปิดโปง
ไอ้ก้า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 มานี่ก้ามานี่ก้ามานี่
เราจะเปิดโปงพี่แซม
ยาฮูยาฮู
ไอ้ก้าก้า
อย่าทำอะไรผมอย่าทำอะไร
ไอ้ก้าก้า
ยาฮู
ผม
โอ้เปิดโปร
ยาฮู
ไอ้ก้าเคลียร์ไปตุ๊ดไอ้ก้าเคลียร์ไปตุ๊ด
เออ
โอ้โหพี่
เราจะ
ไอ้ก้าเราทำอุปสรรคท่ากันทำอุปสรรคไอ้ก้ามาแล้วก้าทำอุปสรรคก้าทุกจกทำไอ้ก้าทำอุปสรรคอุปสรรคอุปสรรคทำอุปสรรคก้าทำอุปสรรคอุปสรรค
ทำอุปสรรค ทำอุปสรรค
อะ
ไอ้ก้าอุปสรรคไอ้ก้าไอ้ก้ามาแล้ว
เฮ้ย
แล้วเจอกันน้องก้าไปก่อน
เมง
อ
พี่แซมื
ม
เฮ้ยพี่แซมอย่าทิ้งเด็กดิเฮ้ยอย่าทิ้งน้อง
อืม
ไอ้เด็กเฉยเลย
ทุกครับเรากำลังจะเรียนทุกคนครับเรากำลังจะเรียน
ไอ้ปาล์มอย่าไป
อย่า
ไอ้ก้าแล้วเจอไอ้ก้าเป็นผู้ตุ๊ดวายวายผู้ตุ๊ดผู้ตุ๊ด
เออ
ไอ้ก้าผู้ตุ๊ดวายผู้ตุ๊ดเขียเป็นฆาตกร
โอ้ตามตรงนี้ไป
โอ้อุปสรรค
ผมคุณเนียน
เด้
อะไรเยอะแยะเนี่ย
การที่รายการตาย
โอ้ย
เขียกูตาเขียตาไม่เลยผมคนเดียวเหรอเนี่ยโน
เออ
นี่ไหนคุณแซมคุณพูดมาแบบนี้
ยาฮูน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆใกล้ก็ใกล้กล้านะจ๊ะอยู่ชั้นบน
ไม่อยู่กล้าพี่ไม่อยู่แต่กล้าทีไหมกันนะ
น่าจะอยู่ชั้นบน
ใช่แล้ว
ชั้นล่างต่างหากอันนี้คือคำใบ้พี่บอกให้ไปอยู่ตรงเก้าอี้อ่ะพี่บอกกันนี้
อยู่ตรงที่น้ำมันไหลออกมาเยอะๆ
ไอ้ก้า shut up bro shut up bro ไอ้ก้าถ้าไม่ตายพี่จะโทษก้าพี่จะให้คนดูทั้ง1 ล้านกว่าคน dislike ก้าคนเดียว
โอ้โหไอ
เอ้ยเอา
โอ้โห
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ครับ <laughs> หลบตาเธอเท่านั้น
ออกไปขอร้อง โอ้ย จิตเล็กแต่ก็จี๊ดอ่ะ
อืมเก็บ คงจะได้ดักข้างล่างข้างล่าง
ไอ้ก้าเร็วๆเล็กแต่ก็จี๊ดอ่ะก้าเร็ว
ไอ้กาตายไปแล้ว
ไอ้ก้า
แต่กล้าไม่รู้กล้าดักไม่ได้
ไอ้ก้าพี่จุกเก้าอี้1 ชั่วโมงก้าพี่จะกิน1 ชั่วโมงก้าพี่จะไม่ไปไหนพี่จะจุกเก้าอี้อย่างเดียวพี่จะขี้ขวาเก้าอี้อย่างเดียวพี่จะไม่ไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วหยอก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  ไปแล้วไปแล้วเลิกเข้าประตูประตูน้ำเต็มหยอกหยอกหยอกโอ้ยโอ้ย
อ๋อติดติดติดเอาติด อ๋อ
ไปแล้วอย่าขอร้อง
เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนายแซมมี่
เล็กๆแต่ก็จี๊ดอ่ะ สู้ชีวิตให้ชีวิตมันแจ่มใส ว้า เรียบร้อยฆาตกรแพ้ครับทุกคน
ชนะดิเออ
อะไรวะ
โอเคนะครับทุกคนถือว่าคลิปนี้หอมปากหอมจอแล้วกันนะครับคอเอ้ย
ไอ
คอคอคอ
โอเคหอมปากหอมคอแล้วกันครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub
สไคร
เพื่อติดตามคลิป
ใหม่
เก่า
ด้วยแล้วกันนะ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ผม
โอ้โห เพื่ออะไรวะเนี่ย
เราจะปิดช่องกันนะครับ
ก็ เฮ้ยชอบ
อ๋อไม่ใช่ก็ที
โอเคก็คลิปหน้าไหนอยากให้ซ่อนแอบอะไรดีหรือคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องหอมจิบไม่ใช่แซกโฟทีนเคียวยาคุงไซโคนลาเวลเคนทอใต้คลิปด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผมวู
ค้รับไว้เจอกัน
ช่องที่ต้องดิส
อีตุกอีตุก
ช่องไซโคนแอนด์ลาฟาเอล
อีตุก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 
ว้า ว